สวัสดีค่ะ พบกับน้องพลอยอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะน้องพลอยก็นำรถนะคะเป็นรถอีโคคาร์นะคะมารีวิวให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันนะคะ จะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเปิดตัวของปี สองพันสิบหก นะคะ ไฟหน้านะคะให้มาเป็นแบบหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของเดิมนะคะ ที่เขาแต่งล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดขอบยางนะคะ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานไปยาวๆนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะคะ มาให้พร้อมทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ มีกันสาดมาให้พร้อมนะคะ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวๆนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังของเขากันเลยนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใหม่ๆให้แบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับใครที่กำลังตามหารถจุของนะคะ ได้เยอะๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ สภาพใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ไฟท้ายก็จะติดตั้งไฟเบรกนะคะ แอล อี ดี นะคะมาให้ด้วยนะคะ เป็นหลอดสีแดงนะคะ ส่วนไฟเลี้ยว ไฟถอยหลัง และไฟตัดหมอกหลังนะคะ จะเป็นหลอดไฟแบบไส้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ มาให้สองจุดด้วยกันนะคะ มีไฟทับทิมนะคะ ตกแต่งที่ด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ สองตำแหน่งด้วยกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเพิ่มความสวยหรูนะคะ สปอร์ตนะคะในคันเดียวกันนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะมีไล่ฝ้าด้านหลังมาให้พร้อมนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ออปชันภายในของเขากันค่ะ ค่ะและสำหรับออปชันภายในนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ TOYOTA YARIS หนึ่งจุด สอง จี รุ่นนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งนะคะเล่นเส้นสายนะคะ เดินตะเข็บได้นะคะ สีดำค่ะเรียกได้ว่าเพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นตัวท็อปนะคะ ระบบสตาร์ทอัจฉริยะนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ เวลาที่เราจะสตาร์ทนะคะ แค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็ กดปุ่ม Start แบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีสวิตช์นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะ กดเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ มีมาให้ฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้เราจับอย่างถนัดแบบนี้เลยนะคะ และมีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มาให้พร้อมทั้งฝั่งคนขับ และก็ฝั่งข้างคนขับนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นกระจกปรับขึ้นลงนะคะ ไฟฟ้าได้นะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ที่ฝั่งคนขับให้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ได้คันนี้ไปนะคะ ก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขามีระบบนะคะ หน้าจอแบบ Android นะคะ แบบสัมผัสได้นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ หรือสามารถเชื่อมกับบลูทูธของเราได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ ซี ดี นะคะ ช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ ระบบปรับอากาศนะคะ เนื่องด้วยเป็นตัวท็อปนะคะ เขาก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะคะ และ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีช่องต่อไฟ power outlet นะคะ หนึ่งตำแหน่งให้ด้วยกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์ของเกียร์ของเขาก็จะเป็นเหมือนขั้นบันไดนะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เบาะของเขาก็จะให้มาเป็นเบาะผ้านะคะ แบบกำมะหยี่นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ตัดกับสีดำให้อย่างสวยงามนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือคันนี้เขาแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเกรดวัดรอบให้ด้วยนะคะ หน้าปัดเป็นสีฟ้านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับที่ด้านหลังของเขาก็จะพับเบาะได้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะเข้าไปพับเบาะให้ดูกันนะคะ ว่าจะกว้างขวางมากแค่ไหนนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราตัดมาที่ตรงนี้กันเลยนะคะ น้องพลอยก็ได้ทำการพับเบาะลงแล้วเรียบร้อยนะคะ เนี่ยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีพื้นที่นะคะ จุของได้เยอะขึ้นนะคะ ก็สามารถพับเบาะลงได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราว้าไปกันที่เครื่องยนต์กันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สภาพเครื่องยนต์ของเขากันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ที่มาพร้อมประสิทธิภาพประหยัดน้ำมันนะคะ ให้กำลังสูงสุด หกสิบสาม กิโลวัตต์นะคะ แปดสิบหก พี เอส ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรนะคะ ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพเครื่องยนต์ต้องบอกว่าใหม่มากๆนะคะ และเจ้าของเดิมนะคะ รักษาไว้ได้ดีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ การันตีนะคะว่าไม่เคยมีประวัติชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เข้ามาชมกันได้เลยนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ สติกเกอร์นะคะ ยังไม่มีการแกะเกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แผ่นมอกยังอยู่นะคะ ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ เครื่องยนต์ใหม่มากๆนะคะ จุด Smart คิว ซี นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ทุกจุดกันเลยทีเดียวนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะคะ รูกลมคมกริบนะคะ เอาเล็บจิ้มตรงนี้ก็เป็นรอยนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูความสวยของเขากันอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ ถึงเวลาที่ต้องแจ้งราคากันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาตั้งขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ และก็สามารถออกได้ทุกอาชีพอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นนี้ไปนะคะ ท่านก็จะได้จ่ายค่างวดเพียง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะและสำหรับใครนะคะอยากติดต่อหาน้องพลอยโดยตรงนะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยกับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ก็ขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในรีวิวคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ